เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุปันครับ
ครับ คุณศักดิ์ชัยผมยิงเข้าประเด็นเลยว่าโครงการนี้ที่มาที่ไปมันมันเป็นยังไงแล้วก็คาดหมายอะไรกับโครงการนี้ครับ
คือโครงการนี้ที่มาก็คือว่าหน่วยบริหารและจัดการทุนเพื่อการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพทในสังกัดของกระทรวงอวนะฮะ
อ๋อครับ
ต้องการที่จะแพร่กระจายผลงานการวิจัยทางวิชาการให้ได้รับรู้ในวงกว้างไปสู่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพราะว่างานวิจัยที่ที่หน่วยบพทไปให้การส่งเสริมสนับสนุนกับมหาวิทยาลัยในในพื้นที่เนี่ยนะครับเอ่อมันมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการที่จะช่วยเอ่อสร้างคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามหมู่บ้านตำบลได้อย่างแท้จริงมีการพิสูจน์ทราบมาแล้วหลายๆโครงการนะครับแต่ว่าการรับรู้เนี่ยมันอยู่ในวงจำกัดรู้กันเฉพาะในหมู่นักวิชาการที่ทำทำการวิจัยแต่ชาวบ้านในพื้นที่เอ่อที่ไม่ได้เป็นพื้นที่วิจัยเนี่ยไม่ไม่ได้รับรู้เรื่องราวพวกนี้เลย
อืม อืม ครับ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 
อันนี้เป็นโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นเราเราก็คิดว่าอ้าวในเมื่องานของบพทเนี่ยมีการกระจายตัวอยู่ในหลายๆภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคใต้เราก็เลยคิดว่าเอ้ยมันน่าจะต้องมีการสร้างเครือข่ายของสื่อในแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับ
อ่า ครับ อืม ครับ
เอ่อเพื่อที่จะเป็นกลไกในการที่จะส่งข้อมูลดีๆเนี่ยลงไปสู่หมู่บ้านตำบลอำเภอให้ให้ได้รับการรับรู้อย่างอย่างกว้างขวางนะฮะ
ครับ อืม
ก็ก็
ครับ ฮะ
มีการขึ้นรูปกันขึ้นมาแล้วก็
อืม
เราก็ไปสร้างแกนนำในในแต่ละพื้นที่ให้เป็น
ครับ
ศูนย์กลางในการที่จะ หล่อหลอม เป็นเครือข่ายในแต่ละพื้นที่ขึ้นมา
อืม
คำว่าสื่อ เพื่อการ การสื่อสารข้อมูลงานวิจัยในการพัฒนาพื้นที่เนี่ยมันจะต่างไปจาก สื่อนักนักข่าวนะครับ
ครับฮะ
เพราะว่านักข่าวเนี่ยก็ก็จะ ไปเก็บข้อมูลข่าวสาร ที่น่าสนใจแล้วก็นำเสนอผ่านผ่านสื่อของตัวเองแต่
อืม ครับ
นักสื่อสารงานวิจัยเพื่อการพัฒนาพื้นที่เนี่ย ครอบคลุมกว้างกว่านั้นเพราะว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะข่าวแต่ว่ามันคือข้อมูลการวิจัยทางวิชาการที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์
อืม
ในการที่จะสร้างงานสร้างรายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับ
ครับ
คนในพื้นที่ชุมชนได้ได้จริงเนี่ยนะครับ คุณสุปัน
อืม ครับ ก็คือเหมือนกับนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่มันเป็น อ่า การ อ่า เขาเรียกว่าพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่รับข่าวสารได้ด้วย
ครับใช่ครับ
อ่า
อันนี้เจตนาก็เพื่อต้องการที่จะให้ให้พี่น้องเอ่อที่อยู่ตามตามหมู่บ้านตำบลอำเภอเนี่ย
อ่า อ่า
ได้ได้รับทราบแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ในการที่จะไปปรับปรุงพัฒนา อาชีพของตัวเองนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ผู้สื่อข่าว
ครับ
โดยทั่วๆไปก็จะไม่ค่อยให้ความสนใจสักเท่าไหร่
อืมอืมครับ
อ่า แล้วทีนี้
ผมถามแบบชวน ครับ ผมขออนุญาตถามถามแบบชวนหาเรื่องแบบนี้ก็มันไม่เห็นจะยากอะไรก็บพทกับอ่าก็ให้โครงการทำสื่อในการประชาสัมพันธ์เรื่องเนื้อหาในแต่ละจังหวัดในแต่ละภูมิภาคที่เป็นงานพัฒนาที่บพทรับผิดชอบอยู่ส่งไปกระจายเสียงส่งไปกระจายภาพส่งข้อมูลไปให้ตามสื่อท้องถิ่นก็จบแล้วไม่เห็นจะต้องไปจัดการอ่าวางรูปแบบวางเครือข่ายอะไรกันเลย
ครับ คือถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเรามองถึงความยั่งยืนด้วยคุณสุปัน
อืมครับ
ก็ อันเนี้ยมันถ้าถ้าเราไปหนุนเสริมให้ชาวบ้าน เขาเขาทำหน้าที่เป็นสื่อด้วยตัวเขาเองนะครับ
ครับ
มันจะเกิดความยั่งยืนแล้วชาวบ้านเนี่ยเวลาเขาเขาบอกต่อกันเนี่ยมันจะมีความเชื่อถือมากกว่ามากกว่าการที่ชาวบ้านจะรับรู้ข้อมูลจากจากสื่อกระแสหลักหรือกระแสรองก็ตามนะครับอย่างน้อยเนี่ย
อืม ครับฮะ
ในความเป็นเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อถือไว้วางใจกันมากกว่าที่ไปรับรู้ข้อมูลผ่านสื่อนะฮะอันนี้อันนี้มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ
อืมครับ
แล้วก็นักสื่อสารที่เราเราพยายามไปสร้างเครือข่ายเนี่ย มันมันครอบคลุมตั้งแต่เออผมก็ไปไปรับรู้มาว่าเดี๋ยวนี้ เอ็น จี โอ เขาเลิกเรียกกันแล้วนะเขาเรียกเป็นซี
ครับ
เอส โอ มีทั้งซีเอส
ไหม
โอ มีทั้งเอ่อ นักวิชาการนักวิจัย แล้วก็นักข่าวในพื้นที่นักข่าวพลเมืองต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือนิยามของคำว่านักสื่อสารเนี่ยจะกว้างกว่านักข่าวคุณสุปัน
ครับ อืม ครับ ฮะ
อ่า แล้วผมก็ไปได้ได้ได้ข้อได้ความรู้เรื่อง ซี เอส โอ ตอนแรกผมก็งงๆนะ ก็คือเวทีที่จัดกันขึ้นมาเนี่ยเรามาจัดกันที่ที่ร้อยเอ็ดนะครับคุณสุปัน
ซี เอส โอ นี่ community ใช่ไหม ครับอ่า
ก็มีมีเอ่อเครือข่ายจากทางใต้ก็ขึ้นมาจากสามจังหวัดชายแดนใต้ก็ขึ้นมาห้าคนแล้วก็จากทางเหนือก็ขึ้นมาห้าหกคน
อืม ครับ
นะครับทางเหนือเนี่ยก็จะมีทั้งเอ่อเชียงใหม่ลำปางเอ่อ
ครับ อืม
เป็นหลักนะครับก็ขึ้นมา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 ชุมนุมกันอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ ครับ
ไอ้คำว่า ซี เอส โอ เนี่ยผมมันก็มาจากทางใต้จากชายแดนใต้อะไรคุณสุปัน
ฮะ ครับฮะ
ผมก็ถามว่ามันมันย่อมาจากอะไร
เขา
ซี เอส โอ ก็คือย่อมาจากเอ่อ Civil Society เอ่อ Organization ก็คือ
อ่า ฮะ
เครือข่ายภาคประชาสังคม
ชุมชน ฮะ
ซึ่ง จะมาใช้แทนที่ เอ็น จี โอ
อืม
ผมก็ถามต่อไปว่าเอ้าทำไมเลือกใช้คำนี้แทน เอ็น จี โอ เขาบอกว่า การสร้างความสมานฉันท์สร้างการมีส่วนร่วมเนี่ย คำคำว่า เอ็น จี โอ เนี่ยมันปฏิเสธการเข้ามาข้องแวะของหน่วยงานภาครัฐโดยชื่อของมันเพราะฉะนั้น
อ่าใช่ใช่
มันจะไม่มีความประสบความสำเร็จเลยถ้าคุณปฏิเสธรัฐตั้งแต่ต้น
ครับฮะ
อ่าเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ซี เอส โอ นะครับไม่ปฏิเสธตัวแทนจากภาครัฐที่จะเข้ามาร่วมในการที่จะสร้าง
ฮะ ครับ
สิ่งดีๆขึ้นนะครับเป็นภาคประชาสังคมอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นก็เป็นนวัตกรรมที่ที่น่าสนใจครับ
ฮะครับ ครับ โดย โดยหลักการผมเห็นด้วยนะคุณศักดิ์ชัยเพราะว่า เอ็น จี โอ เอส เนี่ยมันย่อมาจาก Non Government อ่า Non Government Organization ก็คือหน่วยงานพัฒนาที่ไม่ได้รับที่ไม่ไม่รับการสนับสนุนทุนจากรัฐ
ใช่ ครับก็คือ
นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยมันมันก็กลายเป็นเรื่องของปฏิเสธรัฐไปด้วย
ชื่อมันก็ปฏิเสธรัฐอยู่แล้ว คุณสุปัน
นะ
เหมือนกับถีบรัฐออกมึงอย่ามายุ่ง
แต่ตอนนี้มันไม่มีเอ็นจีโอ องค์กรไหนอ่ะที่ไม่รับทุนสนับสนุนจากรัฐอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็น
อ่า ครับ
ซี เอส โอ ผมก็เห็นด้วยนะ
ครับครับฮะ
ครับ
เออ
ตอนนี้ผลผล ประเมินคุณศักดิ์ชัยได้ประเมินไหมครับว่าในส่วนของสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันตอบสนองกับเป้าหมายที่โครงการวางไว้ได้มากน้อยแค่ไหนหรือมันจะต้องปรับแก้ตรงไหนหรือว่าเสริมตรงไหนเพิ่มเพิ่มเติมเข้าไปฮะ
คือ กระบวนการในการทำงานของของพวกเราเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือว่า เราเรานัดชุมนุมกันมาระดมความคิดเห็นของของสามภูมิภาคว่าเราจะ
อืม
เราคิดว่ามันจะเคลื่อนงานดีๆออกไปสู่ชุมชนได้อย่างไรก็คือเป็นช่วงของการขึ้นรูปครับคุณสุปันว่า
ครับ
มันมันจะต้องมีกลไกอะไรเข้ามาบ้างนะครับภายใต้
อืม
บริบทของภูมิทัศน์สื่อที่แปรเปลี่ยนไปก็คือหนึ่งก็คือที่เห็นพ้องกันคือว่า
ครับ
ไม่พึ่งพิงสื่อกระแสหลักหรือสื่อกระแสรองแต่จะพึ่ง
ฮะ
ตัวเองเป็นที่ตั้ง นะครับก็คือทุกคนจะมีสื่อของตัวเองอยู่แล้วอันเนี้ย
ครับ นะ
ก็จะเป็นเป็นจุดยืนของของการที่จะขยายผลนะครับผ่านเครือข่ายสื่อของตัวเองออกไป
อืม
แล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมในวงกว้างเหมือนกับเราโยนหินลงน้ำนะครับมันก็จะ
ครับ
กระจายตัวจากจากก้อนหินเนี่ยออกไปสู่วงวงที่กว้างขึ้นกว้างขึ้นต่อไปนะฮะอันนี้อันนี้ก็เห็นพ้องกัน
อืม ครับ
แล้วก็ถามว่าต้องสร้าง แพลตฟอร์มอะไรขึ้นเป็นพิเศษไหมก็ไม่เห็นความจำเป็นจะต้องสร้างแพลตฟอร์มอะไรขึ้นเป็นพิเศษ
ฮะ
นะฮะ
ครับ
ก็คือเน้นในเรื่องของการสื่อสารสาระก็คือเหลาหรือเจียระไนข้อมูลข้อมูลทางวิชาการให้มันย่อยง่ายเคี้ยวง่ายกลืนง่าย
ก็มา ครับ ฮะ
เพื่อที่จะ ชาวบ้านจะไปใช้ประโยชน์ได้ได้อย่างอย่างง่ายเหมือนกับเราฉีกซองบะหมี่สำเร็จรูปแล้วก็ชงน้ำแล้วก็กินได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ ฮะ ครับ
ข้อมูลวิชาการมันเป็นข้อมูลที่ต้องทำความเข้าใจแล้วใช้เวลาในการย่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมแล้วย่อยออกไป
เครือข่ายเนี้ยก็จะมาช่วยทำหน้าที่ในการย่อยเรื่องยากๆให้มันเป็นเรื่องง่ายๆเขาบอกว่าเป็นการสกัด
ครับ
ข้อมูลดิบให้เป็นข้อมูลเด็ดนะฮะนี่นี่ก็เป็นคำคมจากจากเวทีที่คุยกันครับ
ครับ อ่า ครับ ผมว่าฟังจากที่คุณศักดิ์ชัยว่านะ มันเคยมีคำที่ว่ามีมือถือเครื่องเดียวก็เป็นสื่อได้เนี่ย
ครับ
แต่พอพอเจาะลงไปเนี่ย เราไม่ค่อยนำไปปฏิบัติกัน เพราะว่าถ้าพูดจริงๆนะคุณศักดิ์ชัยในมือถือนั้นนะมันมีอีกสี่สื่อที่อยู่ในที่มีอยู่ในมือของประชาชนนะหนึ่ง Facebook
ครับ
สอง Twitter
อ่า
สาม Instagram
ครับ
สี่ YouTube เพียงแต่ว่าประชาชนยังยังไม่สามารถที่จะเข้าใจในตัวของสารที่จะส่งออกไปในแต่ละช่องทางของสื่อที่อยู่ในมือถือเครื่องนั้นเนี่ย
อ่า
แล้วทุกคนจะเข้าใจว่าต้องพึ่งพาสื่อหลัก ซึ่งซึ่งผมคิดว่าบางทีเนี่ยหนึ่งเอาอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งเฟซหนึ่ง Facebook เนี่ยก็คือหนึ่งช่องทางสื่อของของชุมชนแล้ว
ครับ
เนี่ยแหละฮะ
ใช่และที่สำคัญนะคุณสุปานก็คือว่า
ครับ
ด้วยความความที่เอ่อ พลวัตของของสื่อวันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าสื่อกระแสหลักจำนวนไม่น้อย
ครับ
ที่มา เอาข้อมูลจาก Facebook ส่วนตัวของ
อ่า
ชาวบ้าน
ครับ
ไปไปใช้ประโยชน์นะฮะ
ฮะ
อันนี้อันนี้ก็เป็นพลังของของสื่อส่วนตัวของสื่อพลเมืองที่ที่ทำของดีๆแล้วก็สื่อกระแสหลักเนี่ยมาหยิบไปขยายผลเอาไปใช้ประโยชน์เอาไปต่อยอดครับ
ครับ ฮะ ครับนี่แต่ชาวบ้านด้วยกันเองหรือหรือนักสื่อสาร ในส่วนของพลเมืองอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะมองข้ามบางคนบอกเราไม่รู้จะทำอะไรเราเขียนข่าวไม่ได้แล้วอย่างนี้ ผมเคยตั้งสมมติฐานว่าเราเป็นคนที่ไม่สามารถสร้างข่าวหรือหรือสร้างคอนเทนต์ได้แต่เราเป็นนักสื่อสารที่ดีได้ไหมล่ะเรา ดูข่าวที่พูดถึงชุมชนเราในแง่ดีหรือเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนเราเนี่ยแล้วเราก็หยิบมาแชร์ขึ้นหน้า Facebook เราเนี่ย ปรากฏว่าทุกคนนั่งงงอ่ะคุณศักดิ์ชัยว่าเอ๊ะจะอะไรหรอ
ครับ อ่าฮะ คือบางทีเขาไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอ่ะคุณปันอันนี้อันนี้เราก็มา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 แลกเปลี่ยนให้เรียนรู้กับเขาอะนะครับเราก็บอกว่าเอ้ยคุณมีของอยู่ในตัวเพียงแต่ว่าคุณจัดสำรับเอ่อไม่ไม่ไม่รู้จะจัดสำรับยังไงในการลำเลียงของออกออกไปสู่
อืม ครับ ฮะ ครับ
การรับรู้ของคนข้างนอกหรือเพื่อนคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคุณมีดีแต่คุณไม่รู้จะบอกเพื่อนคุณยังไงอ่ะเราก็
ฮะ
มามาแนะนำเขาเอ่อว่าคุณก็เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนสิครับอย่างนู้นก่อนสิครับตามตามหลักของการเอ่อสื่อสื่อข่าวนี่แหละแต่ว่าเราก็มามาทำให้เขาเนี่ยเข้าใจอะไรได้ง่ายๆแล้วก็ลองลองทำดู
ครับ ฮะ ครับ
พอเขาทำได้เนี่ยเขาก็จะสนุกกับมันแล้วล่ะทีเนี้ยคุณปัน
ฮะ ครับ
นะฮะ
นี่ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นโครงการนี้จะจะประเมินหรือสรุปผล นะครับในในส่วนของโครงการนี่ช่วงไหนครับ
ก็ ต้องประมาณช่วงมกรากุมภาฮะคนที่ประเมินไม่ใช่พวกเราเราเป็นคนทำเพราะฉะนั้นคนที่ประเมินเนี่ยเราเราไม่ประเมินตัวเราเองเราจะมีทีมวิจัยอีกทีมหนึ่งจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเอ่อ
อ่า ครับ อืม
อาอาจารย์จากคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยจะมาประเมินพวกเราอีกทีหนึ่งนะคุณสุปัน
ครับ อืมอ๋อครับไม่ผมจะได้
นะฮะ
ขอเข้าไปเรียนรู้ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ที่จะไปเผยแพร่ต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
นะ
ยินดีฮะ
ครับเอาละครับคุณศักดิ์ชัยครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยครับขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand